สวัสดีลูกเพจทั้งหลายจ๋าเดี๋ยววันนี้แอดมินอ้ำคิงเทคจะพามารีวิวการเคลือบสีรถยนต์โดยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลย ที่ทางร้านโตโม่พรมกระดุมนำเข้ามานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะให้ดูงานก่อนและหลังการเคลือบสี ตอนนี้ลูกค้าดูก่อนเลยนะนี่คืองานก่อนเลย ยังไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้น เดิมๆเลย รถยนต์ตัวอย่างของเราในวันนี้ก็คือ Mini Cooper S แต่ไม่ใช่ Mini Cooper ที่เป็นกรณีดังกล่าวนะจ๊ะไม่เกี่ยวกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำความสะอาดและขัดเคลือบด้วยสินค้าพิเศษของเราแล้ว จะออกมาสวยงามเลอค่าปาปิยองขนาดไหนเดี๋ยวมาเจอกันจ้าเอาละค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราก็ทำความสะอาดเบื้องต้นล้างรถแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงตัวเอกของเราเลยวันนี้นี่เลย ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาเคลือบรถ ซึ่งบอกเลยว่าเคลือบแก้วก็เคลือบแก้วเถอะ เจอแก้วเคลือบเข้าไปรับรองว่าเลอค่าแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำการเคลือบแล้วจะงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนหลังจากเราเปิดแพ็กเกจจิ้งออกมาแล้วนี่เลย เนื้อครีมของเรา เคลือบแก้วโดยใครนะ แก้วเคลือบ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าเขาคือใคร นี่ดูเนื้อ คุณเอ๋ยถ้าวิดีโอมีกลิ่นเราจะบอกเลยว่าหอมมาก ใครซื้อไปนี่มันไม่มีกลิ่นให้ดูให้ดมกัน เคลือบได้ทุกส่วนของรถของคุณเลยนะ รวมถึงกระจกรถ เห็นไหมว่าใช้แค่ฟองน้ำที่แถมมาในแพ็กเกจ เราจะมีทั้งฟองน้ำ เราจะมีทั้งตัวครีม เราจะมีผ้าให้หนึ่งผืนในแพ็กเกจนะจ๊ะโทษที นี่เลย เห็นว่าน้องทำการเคลือบแบบเบามือมากแทบไม่ได้ออกแรงอะไรเลย นี่นะ เราอยากให้ดูเนื้อครีมของเรา กลิ่นหอมมาก โอ้โห แอดมินบอกเลย เห็นไหมว่านี่ โคมไฟรถยนต์ก็เคลือบได้ อันนี้ให้ดูกันจ่าๆนะ ข้างที่กำลังเคลือบ แล้วเดี๋ยวคุณมาดูนะ ฝั่งนี้ นี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ลงเคลือบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าเป็นยังไงอ่ะพี่แก้วโบกมือทีนึง เคลือบแก้วโดยแก้วเคลือบ เดี๋ยวเรามาอธิบายต่อจ้ะ เอาละจ้ะหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราค้างกันไว้นะ เดี๋ยวเราจะให้คุณดู before after กันเลย นี่คือก่อนเลยนะ ซีกนี้คือซีกที่เรายังไม่ได้ลงเคลือบแก้ว คุณดูเนื้องานเลยนะ มันจะด้านๆนิดนึง ตามภาพเลย อ้าว ตัดภาพมา นี่คือส่วนที่เราลงเคลือบแก้วและ คุณจะเห็นว่ามีฟิล์มบางๆที่เกิดจากน้ำยาที่น้องเขาเอาลง เป็นตัวครีมบางๆเนาะเดี๋ยวเราจะให้น้อง ทำการเช็ดและคราวนี้ ด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ ซึ่งเป็นเกรด A ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้ไมโครไฟเบอร์ขายกันเยอะมากแต่ผ้าของเราเป็นเกรด A นะคุณมาที่ร้านเราขอซื้อได้เลย3ผืน100ผืนละ35 บาทโอเคน้องสุดหล่อเคลือบแก้วโดยแก้วเคลือบ เห็นกันเลยนี่ คุณดูความเงานะ โอ้โห แนะนำเลยนะ ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วคุณต้องใช้ผ้าเคลือบผ้าเช็ดที่ดีด้วย เราแนะนำเลยผ้าไมโครไฟเบอร์เกรด A นะต้องไปคู่กัน นี่ เห็นไหมว่าใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเองคุณดู สีสันความเงา นี่ถ่ายจากกล้องมือถือไม่ได้ทำการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้า และแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะซูมกันให้ดูเลยกับผลงานการเคลือบแก้ว จากร้านโตโม่พรมกระดุมดูความเงาคุณดู ไปเลยทีละมุมกันเลยดีกว่านี่เริ่มจากฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลยนะ ซึ่งมาจากผลิตภัณฑ์ชุดนี้เลยนี่ ให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาบอกว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงตอนนี้เรามาดูไล่ดูสีรถกันก่อนเลย คุณจะเห็นว่าความเงาที่มันมามันจะดูฉ่ำ คนที่รักรถจะรู้ดีว่าเคลือบแล้วถ้ามีความฉ่ำ มันจะรู้สึกภูมิใจในความงามของรถขนาดไหนนี่เลย อย่างที่บอกผลิตภัณฑ์ของเราเคลือบได้แม้กระทั่งกระจก หลอดไฟโคมไฟ และรวมไปถึงแม็กด้วยนี่ เราค่อยๆไล่กันไปเลยนะ ดูความฉ่ำ และอีกอย่างที่เราอยากจะพิสูจน์ที่คุณดู เล็บเลยนะ นี่ขูดให้เห็นเลยนะ ขูดไปกลัวไปไปบอกเลยว่านี่ ไม่มีรอย ดูเลย คุณจะรู้สึกถึงผิวสัมผัสว่ามันจะเหมือนมีฟิล์มบางๆมาเคลือบอยู่ซึ่งเคลือบได้จริง คุณดูเลยนะไม่มีรอยนิ้วไม่มีรอยเล็บเลย และแล้วผลงานคันนี้ของเราจากการเคลือบแก้วของเรานี่เลย เสร็จสิ้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่อยากแนะนำมาก Oven-Z และทั้งหมดนี้นะจ๊ะ ความเงางามที่เกิดขึ้นจากการเคลือบแก้วทั้งหมดนี้จากผลงานที่เรากำลังรีวิวอยู่ เกิดจากผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้เลยก็คือ Oven-Z Wax นั่นเอง แนะนำคุณลูกค้าเลยนะว่าทั้ง 2 ตัวนี้ ความแตกต่างก็คืออยู่ที่สีรถของคุณลูกค้าด้วย ต้องขอโทษทีมลื่นเห็นเลยเห็นไหมเพราะว่าเราเพิ่งเคลือบเลย รถสีอ่อนเลือกกระปุกนี้ รถสีเข้มเลือกกระปุกสีดำและที่สำคัญเลยอย่าให้ความสำคัญกับตัวนี้ลดลงไปนะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ คุณต้องให้ความสำคัญกับเขาด้วย เพราะว่ามันมีหลายเกรดของเราเราใช้เกรด A เกรดพรีเมียมเลย ผืนละ 35 บาท 3 ผืน100เท่านั้น และนี่เลยตัวแว็กซ์อย่างที่บอก ราคาพิเศษช่วงนี้เลยช่วงเปิดโตเลย 1,490 บาทเท่านั้น ทั้ง 2 สีเลยนะจ๊ะ 1,490 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox เลย หรือว่าเข้าไปพิมพ์ใน Google search คำว่าโตโม่พรมกระดุมได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เราขอนำเสนอสิ่งดีๆเพียงเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวไหนมานำเสนออีก เราจะนำมาให้คุณดูกันอีก วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า